มาร่วมงานเซ็นทรัล SHEPOSSIBLE ค่ะ
ค่ะ ก็ Central Chidlom ค่ะ วันนี้ก็ SHEPOSSIBLE ได้เลยพูดดังๆค่ะ ก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในวันนี้ก็ฟรีนเชื่อว่าพลังของทุกคนน่ะมันแบบมีค่ามากๆ แล้วก็ทรงคุณค่ามากๆ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฟรีนว่ามันเป็นไปได้หมดเลยแค่ลงมือทำอย่างเดียวค่ะ
แต่ปกติเราก็เป็นคนที่แบบมีพลังอะไรในตัวค่อนข้างเยอะไหมพลังงานบวก
ฟรีนว่าฟรีนเชื่อมากกว่า มันเป็นความเชื่อว่าเออถ้าวันหนึ่งเราเรา recharge ตัวเองให้มันมีพลังในทุกๆด้านอ่ะฟรีนว่ามันมันเกิดขึ้นได้ แล้วก็สามารถที่จะแบบส่งต่อพลังเนี้ยให้กับทุกๆคนด้วย ใช่ ดีมากเลยค่ะ
อย่างวันนี้แฟนๆก็คือมารับพลังจากเราเยอะมาก
จริงๆจริงๆแฟนๆรับพลังจากฟรีนทุกวัน แล้วพลังแต่ละวันจะไม่เหมือนกัน <laughs> มันจะเป็นวันที่แบบว่ามีความสุขมากๆ อยากจะอ้อน อยากจะพูดดีๆด้วย บางวันก็อาจจะเป็น feel เพื่อนสาว feel ตลกๆด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ละวันก็จะมีพลังหลากหลาย แต่ว่าทุกคนก็จะได้รับพลังบวกจากฟรีนแน่นอน
Wording ที่เราคิดที่เราเขียนนะคะมันมีแบบเดียวหรือว่ามีหลายแบบคะ
โอ้ตอนตอนที่กำลังจะ final ออกมาใช่ไหมคะ ก็จริงๆเขียนไว้หลายอย่างมากๆ ก็เลยแบบว่าเอาคำนั้นมาชนคำนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ในในกระดาษที่ฟรีนเขียนก็ขีดแล้วก็ฆ่าเขียนแล้วก็ฆ่า แต่ว่าหลักๆคือฟรีนอยากให้ทุกคน get point ว่าเออเราเราคือบ้านของเราเอง อันเนี้ยอันเนี้ยคือ point หลักๆ แล้วก็ในบ้านมันจะมีองค์ประกอบอะไรบ้าง ก็เลยก็เลยเขียนให้เป็น word สาม word ที่คิดว่าน่าจะครอบทั้งหมดแล้วก็คนอ่านเข้าใจได้ง่ายๆค่ะอืม
แต่ทั้งหมดออกมากี่ประโยคนะ
สามประโยคค่ะใช่สามประโยค
ขออีกทีได้ไหมคะ
เอ่อถึงคุณที่มีหัวใจที่แข็งแกร่งใช่ก็เชื่อว่าแบบทุกคนจะมีมีมีบ้านที่ที่งดงามของตัวเองแล้วก็อย่าให้ใครมาดับแสงสว่างภายในบ้านแล้วก็หวังว่าจะเป็นสวนดอกไม้ที่งดงามในแบบของคุณเองใช่
งงมาก
อย่างอย่างอย่างฟรีนในทุกวันฟรีนเติมแสงสว่างให้ตัวเองยังไง
ฟรีนเติมแสงสว่างทุกวันฟรีนรู้สึกว่าการเติมพลังบวกมันมันมันเกิดขึ้นได้จากคนรอบตัวอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตด้วยความสงบความธรรมชาติหรือว่าบทความดีๆพอดแคสต์ดีๆสักอันหนึ่งก็ก็เป็นสิ่งที่ที่เติมเต็มเราได้เหมือนกันครอบครัวสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนรอบข้างอ่ะมันมันคือพลังบวกที่ดีบางทีบางวันอาจจะเกิดจากความสุขเล็กๆในชีวิตประจำวันสมมติว่าเราเดินออกไปแล้วเราเจอท้องฟ้าสวยๆ มันก็เป็นพลังที่ดีนะคะสำหรับหนูใช่อืม
มันเป็นทางที่ดีเราก็สามารถส่งต่อไปให้แบบคน
ใช่ใช่ค่ะพอพอเราได้เสพอะไรที่เราเรารู้ว่าเอออันเนี้ยคือความสุขเล็กๆของเรานะในชีวิตประจำวันแล้วพอเรา fulfill กับตัวเองมากๆเรารู้สึกว่าเออเรารักตัวเองมากๆแล้วคนอื่นเขาก็จะรับรู้ได้ว่าเออเนี่ยคือพลังที่ดีของเราเลยแล้ว บางบางวันฟินก็อาจจะเดินไปแล้วก็แบบเอาเราไม่เคยรู้จักกันวันนี้เสื้อสวยมากเลยค่ะชอบสีผมจังเลยเล็บสวยจังเลยบางคำพูดมันอาจจะเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่เราใส่ใจเขาแต่ว่าบางคนเขาอาจจะแบบรู้สึกโอ้ good day ขึ้นมาก็ได้ใช่
อย่างฟรีนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ที่แบบว่าฟรีนเป็นฝ่ายรับไหมแบบคนที่แบบมาชมฟรีนว่าเล็กๆ
ผู้รับอะไรอย่างนี้
โอ้จริงๆ
น้อย
give and take ก็ก็ก็ดีค่ะฟินฟินฟินอาจจะได้รับเยอะมากๆจากจากพี่ๆแฟนคลับทุกคนเลยว่าแบบวันนี้ฟินสวยอย่างนั้นอย่างนี้หล่ออย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็กลายเป็นเป็นวันดีๆอย่างแบบ ตอนเช้าหรือว่าก่อนนอนอย่างเงี้ยฟินก็จะเข้าไปดูใน Twitter ว่าแบบอ่ะมีมีพี่ๆมาส่งฝันดีนะมี morning ตอนเช้ามามาแบบว่าทำให้รู้สึกว่าฟินมีพลังตรงเนี้ยมัน มันทำให้หนูมีแรงอะว่าแบบโอเคเดี๋ยววันนี้จะไปทำงานแบบ เต็มเปี่ยมเลยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีแบบเรียกว่า bad news หรือว่าพลังลบที่มันกระทบกับเรามีบ้าง
ก็มีบ้างในในโลกออนไลน์ประมาณหนึ่งแต่ว่าฟินฟินฟินเชื่อว่าพลังที่ฟินส่งออกไปในโลกออนไลน์มันบวกกว่าแล้วก็แล้วก็ ลองดูว่าสิ่งสิ่งที่มัน control ไม่ได้อะเราก็ไม่ต้องไป take มันมากเราถ้าเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ก็เปลี่ยนที่เราเองดีกว่าใช่เราเราก็เอาตัวเองเป็นหลัก
เลือกที่จะไม่เสพไม่อะไรแบบนี้
มากๆ ก็มีบ้างแต่ว่าแต่ว่าไม่ เราเรารู้ว่าเรา control ตัวเองได้ยังไงอ่ะอันเนี้ยคือ point point หลักเลยฟินจะไม่เอาอดีตมาทำร้ายปัจจุบันแล้วก็จะไม่ไม่กังวลถึงอนาคตมากเกินไปการอยู่กับปัจจุบันก็ดีนะคะแบบว่าทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เรากำลังเป็นกำลังมีหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีมันมีความสุขกว่าเยอะเลยค่ะอืม
อย่างเราเรียกเรียกว่าภูมิต้านทานสูงได้ไหม
ไม่ได้ ฟินว่าฟินว่าภูมิต้านทานของคนเราอะไม่รู้ไม่รู้ว่าจุดสูงสุดหรือว่าต่ำสุดอะคืออยู่ตรงไหนแต่ว่าฟินว่า มันต้องรู้วิธีจัดการกับตัวเองว่าเราเราจัดการ กับความรู้สึกตัวเองยังไงได้บ้างแล้วก็แต่ละคนนะคะอย่างที่บอกว่าแบบเรามีสวนดอกไม้ที่ไม่เหมือนกัน
อืม
บางคนเขาอาจจะมีการจัดการแบบนี้แล้วจะรู้สึกดีขึ้นบางคนฟังเพลงดีขึ้นบางคนออกไปทำนู่นทำนี่ดีขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ละคนอาจจะมีวิธีจัดการไม่เหมือนกันเราก็ห้ามแบบว่าไปบอกให้เขาทำอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หนูว่ามันมันอยู่ที่ว่า เรารู้รู้จักตัวเองดีแค่ไหนมากกว่าแล้วเราก็จัดการกับสิ่งนั้นแบบไหนอืม
เดี๋ยวฝาก งานนี้ด้วย
ได้เลยค่ะก็ฝาก SHEPOSSIBLE ด้วยนะคะตอนนี้ก็ก็มีมีกระเป๋ามีมีเสื้อแล้วก็มีโปสการ์ดที่ฟรีนเขียนเองก็อยากให้ทุกคนเก็บไว้อยากให้ทุกคนได้รับพลังดีๆจากฟรีนอีกอีกหนึ่งคนที่จะอยู่เคียงข้างทุกคนเสมอค่ะใช่ไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็ขอให้มีวันที่ดีแล้วก็ผ่านไปได้อย่างดีเสมอเลยค่ะก็ ซื้อได้ตอนนี้ทั่วประเทศเลยสิบสาขาในเซ็นทรัลค่ะ
รายได้ไม่หักค่าใช้จ่ายเนาะ
ใช่ไม่หักค่าใช้จ่ายเลยก็มอบให้มูลนิธิโดยตรงเลยค่ะ
อ่ะเรื่องราวดีๆ
SHEPOSSIBLE ล่าสุด
She possible
Paris Fashion Week
ย่า
อ่าเป็นไงบ้างคะ
ย่าก็ตื่นเต้นเหมือนเดิม ก็ถึงจะเป็นรอบที่สองนะก็ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าทุกอย่าง SHEPOSSIBLE ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะแบบชอบในลุคของชีเสิร์ฟหลายเสิร์ฟเลยที่ปารีสใช่ค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆด้วยที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่ Airport Look เลยแล้วจนวันสุดท้ายก็เกินความคาดหมายไปเยอะเลยค่ะ พี่ๆเขาทำเกินทำถึงทำโอ้ <laughs> ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
น้องฟรีนคะเราไปครั้งนี้ครั้งที่สองนะกับครั้งแรกความรู้สึกมันแตกต่างกัน
ไม่แตกต่างเลยหนูตื่นเต้นมาก <laughs> ใช่เพราะว่าฟรีนอ่ะเป็นเรียกว่าเป็นแฟนคลับของมิสเกเล่อยู่แล้วเลยด้วย เพราะว่าแต่ละโชว์หรือว่าแต่ละความคิดที่เขา create ออกมาหนูตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเป็นคนที่เสพงาน art หรือว่างานศิลปะอะไรเงี้ยอยู่แล้ว แล้วก็ยอมรับเลยว่าอยู่ตรงนั้นมันรู้สึกดีใจแล้วก็มัน fulfill มากเหมือนเราได้ไปทำในสิ่งที่เราชอบ แล้วก็อยากดูอีกอ่ะมันสมมติจบโชว์แล้วหนูแบบขออีกสักสองรอบได้ไหมอ่ะ เพราะว่ามันยังรู้สึกยังอยากเสพสิ่งนั้นอยู่แล้วก็ดื่มด่ำมากๆนะช่วงเวลานั้นมันว้าวมันไม่คิดว่าถ้าไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วเราจะได้ดูโชว์เนี้ยจากที่ไหนอ่ะ เพราะว่ามัน create จริงๆ แล้วก็ครีเอทีฟมากๆ แบบลุคโชว์เพลงที่เขานำเสนอมันแบบมันตื่นเต้นค่ะ ถึงแม้จะเป็นครั้งที่สองก็ตื่นเต้นอยู่ดี
แต่เราไปครั้งที่สองเรามีตำแหน่งไงเป็น วี ไอ พี ด้วย
ค่ะ <laughs> ก็ยินดียินดีเหมือนเดิมแล้วก็ขอบคุณวาเลนติโนมากๆที่ให้เกียรติฟรีนมากๆเลยใช่ค่ะ ก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมแล้วก็ enjoy กับการทำงานการ create look ด้วย แล้วก็การได้ใส่เสื้อผ้าในทุกๆครั้งเลย เพราะว่ามันเป็นอะไรใหม่ๆ แล้วก็สนุกค่ะ ยินดีมาก มีโอกาสเสมอ เพราะว่ารู้สึกว่าก็อยากเสิร์ฟอะไรแบบว่าที่มิสเกเล่เขา create มาทุกลุคแหละฟินชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว มันมันมัน art ดีมันมันสนุกด้วยค่ะ
อย่างลุคที่มีจิวก็แบบว่าว้าวอยู่นะ
เป็นยังไงบ้างคะ
เออเลิศ
เออเลิศเนาะแน่เออ ก็รู้สึกว่ามันมีมันมีปากด้วยแล้วก็มีอันเนี้ยหนูว่ามีอะไรอีกที่ SHEPOSSIBLE ฮะทุกอย่างเป็นไปได้ แล้วก็อะไรอะไรใหม่ๆฟินว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แค่แบบว่าหนูว่ามันอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆใช่
เรียกได้ว่าเราเอาอยู่ทุกลุคเลยใช่ไหม
อันนี้พูดไม่ได้อะสิ
ไม่ไม่แต่แฟนๆชมนะว่าสวยทุกลุค
ต้องให้คนอื่น ต้องให้คนอื่นพูดใช่ไหมคะ
สวยทุกลุคเอาอยู่ทุกลุคไม่ว่าอะไรพี่ฟรีนเอาอยู่หมด
เอาไว้ขอบ ขอบคุณมากเลยค่ะ <laughs> ก็จะรู้สึกดีใช่ ก็คิดคิดว่าทุกลุคที่ที่ที่รู้ว่าตัวเองจะได้ใส่ก็พยายามแบบว่า create ให้ให้ออกมาก็ต้องขอบคุณพี่ๆทีมทีมทีมของฟรีนด้วยทั้งช่างหน้าช่างผมเลยผู้จัดการแล้วก็ทีมก็ทุกคนเก่งหมดเลยใช่ก็ส่งหน้าส่งผมผมส่งชุดชุดอะไรว่าไปเลย
แต่ครั้งนี้มันได้ปลดล็อกอะไรบ้างไหมฟรีนอย่างที่ฟรีนบอกว่าแบบอ่ะอาจจะกลัวการ ใช้ภาษาอังกฤษก็ไปเรียนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยมันมีการปลดล็อก
ก็ฟรีนรู้สึกว่ามีมีมีความมั่นใจมากขึ้นแหละถึงแม้ว่ามันก็จะยังมีความ ความประหม่าความตื่นเต้นอะไรที่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วแต่ฟรีนคิดว่า มั่นใจก็ก็สามารถทำได้แค่แค่ลงมือทำฟรีนก็เคารพตัวเองประมาณนึงแล้วว่าเฮ้ยเราเราดีว่ะที่ที่ที่ได้ได้ได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆที่มันเหมือนเราอยู่ใน safe zone แล้วเราก้าวก้าวออกไปนอก safe zone ตัวเองแล้วมันได้ลองทำอะไรใหม่ๆก็ ก็ต้องขอบคุณตัวเองมากๆค่ะ
ได้เดินแบบด้วยใช่ไหม
แล้วปกติ
ได้เดินแบบ
ได้เดินแบบด้วย
ไม่รู้
อ๋อที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะเดินแบบก็อู้ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าอันนั้นก็เป็นครั้งแรกที่ที่ได้เดินแบบแล้วก็ที่ต่างประเทศด้วยจริงๆก็ชอบค่ะพอ
เออ
เวลาที่เรามีความสุขกับการทำอะไรสักอย่างเวลามันผ่านไปเร็วมาก <laughs> แล้วฟินรู้สึกว่าณช่วงเวลาที่เดินอยู่บนนั้นน่ะมันเร็วมากๆแล้วก็รู้สึกอุ้ยอยากทำอีกแล้วก็อยากได้ลองทำอะไรใหม่ๆอย่างนั้นอีก
เตรียมตัวยังไงบ้าง
ใช่ โอ้แทบจะ ตอนนั้นจำได้ว่า ไม่ไม่ได้ ไม่ได้มีการซักซ้อมอะไรเลยสักอย่างหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นบิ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 นแล้วก็
พอไปถึงก็เริ่มเลย
ไปถึงก็คือ หน้าส่งผมผมส่งชุดทุกอย่างคือพี่ๆทีมเก่งเหมือนกันแล้วก็ณช่วงเวลานั้นเตรียมสุขภาพอย่างเดียวเลยค่ะ
แล้วในบ้านเราจะได้เห็นไปเดินไหมคะ ในบ้านเราจะได้เดินไหมเดินแบบ
อะไรนะคะ ในบ้านก็ ไม่ไม่แน่ใจ
แฟชั่นเมืองไทยเออ
ค่ะแต่ว่าก็ยินดีนะคะอยากเดินใช่
แล้วด้วยความที่เราเป็นคนเดินแฟชั่นค่อนข้างบ่อยแล้วแบบสายแฟชั่นเยอะ
ค่ะ
ปกติเราเป็นคนชอบแบบของหรูหราไหมหรือ
ของหรูหรา
ใช่ของแพงเออของ
อืมสะสมสะสมของ luxury กระเป๋า
มา
luxury อย่างเงี้ย
เสื้อผ้าอะไรแบบนี้
อ๋อจริงๆฟินว่ามันเป็นแฟชั่นอะอยู่ที่ไหนก็ได้
อืม
หนูว่ามันอยู่ที่การการการเลือกของของตัวเราเองว่าแบบเออเราชอบอะไรหรือว่าเราอยากใส่อะไรหนูว่ามันอยู่ที่ความชอบของของตัวเราเอง taste ของเรามากกว่าว่าเราว่าเราพอใจในสิ่งไหนอันเนี้ยใช่ค่ะ
หนูมีซื้อของแพงๆใช้
บางที
เออซื้อของแพงใช้กล้าไหมแบบแพง
บ้างไหม สะสมอะไรอย่างนี้
ไม่
มาก
ไม่ค่อยซื้อปกติขี้งกอยู่ประมาณหนึ่งใช่เก็บเก็บเก็บไปทำอย่างอื่นใช่เอาเอาไปต่อยอดอย่างอื่นใช่
ๆค่ะค่ะ
เออ
ประมาณหนึ่งส่วนใหญ่ที่ใช้ใช้ก็จะมีแบบพี่ๆแฟนคลับซื้อให้ก็น่ารักมากๆค่ะใช่
อ๋อแต่ถ้าให้เราแบบว่า ซื้ออะไรใหญ่ๆโตเองนี่เราไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่
ซื้อใหญ่ๆโตเป็นเป็นในส่วนของบ้านเป็นในส่วนของรถอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย
เออซื้อไปแล้ว
ใช่ซื้อไปแล้วรู้สึกว่ามันมันแบบว่าเป็นเป้าหมายเป็นความฝันอะไรประมาณหนึ่งก็ก็เล็กๆของหนูแหละค่ะใช่ เล็ก
อัปเดตเรื่องบ้านนิดนึงเพลงตอนนี้ถึงไหนแล้ว
ๆเรื่องบ้าน โอ้ ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะได้คุยกับพี่ๆ interior อีกวันหนึ่งแล้วก็จะน่าจะเริ่มลงลงมือปฏิบัติการรื้อบ้านของหนูให้ให้เป็นเหมือนในที่ออกแบบแล้วค่ะ ก็ตอนนี้ก็เริ่ม เหมือนจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นใน process ของการคุยทั้งหมดใช่ว่าแบบเพราะว่าอย่างรอบที่แล้วก็คือเพิ่งไปเปลี่ยนแบบแปลนปลั๊กอะไรอย่างเงี้ยบาบาบาที่ละเอียดอ่อนมากๆเรื่องบ้านคือยิ่งใหญ่เหมือนกันแต่ว่าฟินก็มีความสุขที่แบบว่าได้จัดการอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วถ้าสมมติว่ามันมันครบ process ที่แบบพร้อมอยู่ก็คงจะมีความสุขเหมือนกัน
มัน error ระยะเวลามาเท่าไหร่แล้วคะ
อืม ยังไม่ error เลยเพราะว่ายังอยู่ใน process ที่ฟินคิดว่า ไม่ได้รีบร้อนอยากให้แบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปในแบบที่เราอยากให้เป็นดีกว่าค่ะ
แต่ว่างบอยู่ในงบแน่นอน
เอองบ
อันนี้
บานปลายไหม
อันนี้ไม่รู้เลยค่ะ
ส่วนมากเขาจะ
น่าจะบานนะ
ส่วนมากเขาจะเจอปัญหาบานปลายกัน
เออเออ
ก็อันนี้ไม่ได้ตั้งไว้แต่ว่าคิดว่าน่าจะแบบว่า ไว้วางใจ interior ก่อนตอนนี้ใช่ให้พี่เขาจัดการแล้วค่อยเราเรามาดูกันว่าแบบอะไรจำเป็นอะไรไม่จำเป็นหรืออะไรมากน้อยยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันได้
เออ แล้วเราไว้วางใจตัวเองไหมเพราะว่าส่วนมากเขาจะชอบแบบเฮ้ยอันนี้ก็ดีอันนั้นก็ดีเออจะไปเรื่อย
พอเออพอพอมันเริ่มขึ้นกำแพงแล้วไอ้นั่นอยากมีไอ้นี่อยากได้
อ่าฟินก็ไว้วางใจตัวเองประมาณนึงฟินว่าฟินก็เชื่อในในสิ่งที่ฟินเลือกเสมอว่าเออถ้าสิ่งนี้ดีก็จะดีอ่าใช่ก็ไว้วางใจอยู่ประมาณนึงค่ะ
แต่ถ้าเป็นเรื่องบ้านนี่เราเราชอบมุมไหนของบ้านเราอยากตกแต่งอะไรเป็นพิเศษ
อู้ฟินชอบที่ที่ฟินอธิบายให้พี่ interior ฟังก็ก็ชอบทั้งหมด ของของตัวบ้านเลยเพราะว่าใช่เพราะว่ามันคือการเอาตัวตนของฟินออกมาอยู่ในบ้านเลยหลังนี้ที่ฟินกำลังทำแล้วก็รู้สึกว่า ถ้าถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้พี่ๆดูให้แฟนคลับดูแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบเหมือนกัน เพราะว่ามันคือมันคือ taste หนูเลยมันคือฟรีน สโรชาเลยแน่นอนค่ะ
ต้องรอติดตามกันเนาะ
อืม
มาอัปเดต
ใช่
อ่ะอัปเดตหน่อยซีรีส์เราเป็นไงบ้าง
หน่อยเป็นไงได้เรียกเรียกเรียกได้แล้วเต็มที่ว่าคุณลง
ต้องเรียกพี่หมวดเรียกอะไรนะ
เดาไม่ออกเลยมั้ง <laughs> ก็เป็นยังไงบ้างดูยังคะ
เออดีค่ะเก่งมากยิงปืนแบบปังปังปังเลย
ดีค่ะ หน้าเซตเลยค่ะ
เออ
ไม่มีเวลาทำอะไรทั้งนั้นก็รับหน้าเซตแล้วก็ ดีที่พี่ผู้กำกับแล้วก็ผู้ช่วยตรงนั้นทุกคนเก่งแล้วก็เรา support กันและกันใช่ก็แทบแทบจะไม่มีเวลา เอาคิวไปทำอะไรเลยอ่ะพอแบบว่าได้ทำก็ต้องเต็มที่
ก็มันก็มีความบูเล็กๆเราเป็นยังไงพอพอแบบรอบนี้มัน
ยากเหมือนกันนะใช้ปืนมันก็ต้องมีจังหวะที่แบบ
เออ
จังหวะการถือจังหวะการจะยิงหรือการเขาเรียกว่าอะไรโดนกระชากต่อสู้กับผู้ละความแน่วแน่ที่มันแบบมันยากตรงที่มันไม่มีบทพูดด้วยแล้วมันต้องใช้สายตาประมาณหนึ่งในการแบบว่าทำให้คนดูรู้ว่าเออเรากำลังสื่ออะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเริ่มชินการจับปืนหรือยังคะช่วงนี้
ก็ยาก ก็ก็คิดว่าไม่ชินแต่ก็เออก็ต้องชิน
เออแต่รอบนี้เราได้แบบพลิกมาเลยนะจากที่เคยเคยแบบอย่างอะอย่างคุณสามก็จะมีความแบบ
ค่ะ
โมโหนิดนึงเกี้ยวกาดอ่ะ
อ่า
ปิ่นร้องไห้รอบนี้มาแบบบู๊เลยสานฝันเลยป่ะพี่ฟรีน
รอบนี้ สานฝันใคร
สานฝันตัวเองไง
สานฝันแฟนคลับหนูว่า
ไม่แฟนๆจะได้ใช้คำไงว่าพี่ฟรีนหล่อมากได้เต็มที่เรา
สานฝันแฟนคลับ มันอยู่ที่ inner เออ
เออ
ฟินว่า คือฟินเวลาทำงานอะไรฟินก็จะแบบวาง character ให้มันอยู่ในใน inner ตัวเองอะว่าแบบอ๋อวันนี้จะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยฟินว่าสานฝันแฟนคลับประมาณนึงเพราะว่าเขาบอกว่าพี่ฟินหล่อมากแต่ฟินปวดหลังมาก
เออ
จ้ะ
จริงๆต้องถ่ายสองเรื่องพร้อมกันเหรอคะน้องฟิล์มถ่ายสองเรื่องป่ะ
หมายถึงกำลังจะถ่ายทำเหรอคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่า process นั้นมันกำลังกำลังอยู่ใน
จะเสร็จหรือยัง
ในในขั้นตอนไหนใช่ แต่ว่าถ้าคิดว่า ถ่ายพร้อมกันก็ต้องวาง character ดีๆเลย เพราะว่าเครเนียมกับกับหมวดวายโยนี่เขาก็มีความความ
คนละเรื่อง
ความ character ใกล้เคียงกันใช่ค่ะ
ใกล้
แต่ว่าก็จะเห็นได้ชัดว่าแบบคนนี้จะมีความวิชาการกว่าเออชอบชอบใช้เขาเรียกว่าอะไรใช้ใช้การต่อสู้ได้ประมาณนึงแต่ว่าผู้หมวดวายโยนี่เขาน่าจะแบบ เป็นตัวตัวเต็งเลยอ่ะตัวแบบว่าทำได้ดีเลยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นแนววิทยาศาสตร์ เราได้ร่วมงานกับเพื่อนๆบ้านอื่นด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมาก
เออ
ในกองก็ทำตัวตลกกันไปวันๆเลยค่ะ
เออ
ใช่
เอาที่พูดได้อะได้ทำงานกับน้ำหนึ่งเป็นยังไงบ้างอะพี่ไฟพี่ไฟ
น้ำหนึ่งเนย เขาเขาดูไม่ค่อยพูด เท่าไหร่นะคะหรือไม่ไม่รู้ว่าแบบว่าอาจจะ
เออ
หรือว่าเขาพูดไม่ทันเรา
เป็นการ
เออ
หรือเปล่า
หรือหรือเป็นเพราะ
อาจจะอาจจะเอาอาจจะใช่ <laughs> อาจจะใช่ค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าอาจจะเป็นการเจอกันครั้งแรกก็เลยแบบว่าไม่ไม่ได้พูดคุยอะไรกันเยอะแต่ว่ามวลรวมมันน่ารักแล้วก็สนุกณณช่วงเวลาที่ถ่ายทำก็มีพี่ๆบ้านอื่นด้วยก็
อืม
สนุกค่ะ
แล้วในทีมแปดคนเราอยู่ลำดับที่เท่าไหร่คะ
หมายถึง
เราอยู่ลำดับเราเป็นพี่ใหญ่หรือว่าเราเป็น เพราะเบกกี้เขาจะจองเป็นน้องเล็กไม่ใช่เหรอ
อ๋อตอนนั้นเหรอหนูว่าหนูอาจจะเป็น ลำดับที่สามที่สี่
เออ
ดีกว่า เป็นน้องเล็กบ้างเป็นมักเน่บ้างดีกว่า
เอออยากอยากเป็นมักเน่เหรอ
อยากเป็นมักเน่ให้พี่ๆเขาให้ให้พี่ๆเขาเลี้ยงบ้าง
อ้าว แล้วเราพอ spoil ได้ไหมอีกสองคนแบบเป็นยังไงได้เจอเรา
โอ้ย
<laughs>
โอ้ย
พี่ดินพี่น้ำของเราเป็นยังไง
ก็ ก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นละค่ะ
เออ
ใช่
มันพูดมากไม่ได้ใช่ไหม
มันพูดมากไม่ได้แม่เดี๋ยวโดนหยิกหลังอะดิแต่ว่าแต่ว่าน่าจะรู้กันอยู่แล้วล่ะค่ะ
เอออีกแล้ว
เออ
ใช่เดี๋ยวมันจะอีกอีกแป๊บเดียวเองก็น่าจะได้รู้แล้ว
แต่เรียกได้ว่าเรื่องนี้เขาบอกว่าทุ่ม Idol Factory ทุ่มทุนสุด
แต่ละอย่างแต่ละแต่ละเขาเรียกว่าอะไร location prop ทุกอย่างอะหนูว่ามันก็ ก็สม
แฟนๆบอกว่ารถรถประจำตัวของแต่ละคนนี่ก็คือสุดเหมือนกัน
โอ้หนูแทบไม่กล้านั่งเลย
<laughs>
แทบไม่กล้าเปิดเปิดรถเปิดกระจกเลยกลัวพัง
เอ้ยแต่เรามีประสบการณ์มาแล้วนะตอนทฤษฎีสีชมพู
ก็มีประสบการณ์แต่ว่าอันนี้มันห่างหายไปนานแล้วก็เอาใหม่ค่ะแล้วก็จริงๆก็อยาก อยากอยากทำให้ทุกอย่างเหมือนเดิมเพราะว่ากลัวพังเหมือนกันค่ะ
<laughs> ไปถึงรถเขาเหรอ
ใช่รถเขาค่ะไม่ใช่รถหนู
อ๋อ
อ่ะขออนุญาตพูดถึงเรื่องเพลงของเรา
อืม
เป็นยังไงคะเพลง Girlfriend
Girlfriend ก็เป็นเพลงที่แต่งให้กับแฟนคลับตั้งแต่เอ่อ วันเกิดปีแรกเลยมั้งคะสองปีใช่แล้วก็ได้ official แล้วก็ดีใจมากๆคิดว่าแฟนคลับน่าจะรอคอยฟรีนฟรีนก็เป็นหนึ่งในคนนั้นเหมือนกันใช่น่าจะได้ใช้กันแล้วแล้วก็ได้ฟังกันแล้วค่ะ
ในอย่างนี้จะมีซิงเกิลใหม่
พูดพูดไม่ได้หรอกค่ะพี่จี้
เออแต่ว่าเพลงคู่มาแล้วนะ
ได้เลยครับพี่
เพลงคู่เป็น cover น่ารักน่ารักเดี๋ยวนี้ค่ายเขาให้ให้เรา cover อะไรอย่างนั้นก็
เออ
เพลงใหม่ก็ต้องรอติดตามว่าเป็นยังไง ไม่รู้
มัน
ไม่
ใกล้แล้วแหละ
มันจะใกล้ไหมมันจะอยู่ในไหนไหม
ไม่รู้ ไม่รู้ค่ะ
มันจะไปโผล่ในอีเวนต์ไหนไหม
ไม่รู้ค่ะ
แล้วตอนนี้เตรียมตัวพร้อมกับคอนเสิร์ตสามสิบมีนานี้เราเราหรือยัง fan meet เรา
ก็ คอนเสิร์ตก็กระชั้นชิดมากเพราะว่าเพิ่งบินสามประเทศแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะช่วงเนี่ยสัปดาห์หน้าก็จะเป็นช่วงที่แบบ
ซ้อมแล้วใช่ไหม
ซ้อมแล้วแล้วก็ แฟนๆน่าจะได้ได้รับความน่ารักจากคอนเสิร์ตนี้ค่ะเพราะว่าแต่ละเพลงที่พี่ๆเลือกก็น่ารัก
มันจะมีการละคร comeback มาอีกไหม ชัวร์อันนี้มาแน่
ไม่รู้ค่ะ
เออสักหน่อยไหมการละครมันถูกเรียกร้องบ่อยๆนะ
ก็เดี๋ยวรอดูรอดูว่ามีอะไรบ้างในโชว์ใช
แต่ว่าเห่ลืออีกอาทิตย์หนึ่งเราก็ ซุ่มซ้อมเต็มที่
อาทิตย์เดียว
เต็มที่เลยอาทิตย์หน้าน่าจะเป็นสัปดาห์แห่งการซ้อมคอนเสิร์ตใช่ค่ะ
ถ้าพี่ฟรีหายไปก็คืออยู่บนเวที stage
อาจจะอยู่ห้องซ้อมใช่บนเวทีก็ด้วยจ้ะ
โอเค
แม่ขำอะไรจ๊ะ
ให้แฟนๆให้แฟน
ให้แฟนๆเราติดตามเนาะ
ก็ให้แฟนๆเราติดตามแล้วก็มีบัตรหรือยังก็สามารถซื้อบัตรได้นะจ๊ะ
เออ สามสิบหกโปรเจกต์
จ้า
ใช
ได้ยินได้ยิน่เพลงใหม่บนเวทีด้วย
แม่อย่าพูดอย่างนั้นเขากดดันหมด
เออ
เขาเขากดดัน
เขาพูดนะทีมทีมงานหรือเราเราใช่
อ๋อ
เรา
ไหม
เราเออ
แม่อย่าไปพูดอย่างนั้นใช่อะไรจะเกิดก็เกิดจ้ะ
เออ เออ
เออ
เอา
โอเคครับขอบคุณ
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อะไรเกิดเรื่องเกิด